โรยโรย
สวัสดีครับ
โรย โรยโรยโรย
เดี๋ยวให้ป้าถ่ายค่ะ
เรามาร้าน
เอาช้อนตักก็ได้
ข้าวเหนียวมะม่วงนะ อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะ <laughs> น่าจะเป็นไทยๆเลย อันนี้ก็ ไม่แพงนะ
โรยเลยค่ะโรยเลย
ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ชุดนี้
โอ้โห
49
140เท่าไหร่นะ
149
149 บาท
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ต่างคนต่างกิน
แล้วก็
ราดเลยมันจะดูสวยกว่าไหม
อันนี้เขาเรียกอะไร
น้ำมะม่วงปั่น
น้ำมะม่วงปัด ถ้วยละ
อันนี้99 บาท
99 บาทถ้วยละ
แก้วละ
แก้วละโอเค
แก้ว
ก็ตามสภาพของเมืองท่องเที่ยวนะครับ
ราดเลยเจ๊เอาน้ำกะทิราด
โอเคเอากินเลย
ราดราดนี่
อย่างนี้อะไร
อย่างนี้แหละนั่นแหละเออเฮ้อ
เพื่อนๆถ้ามาที่ศรีราชาก็อย่าลืมนะที่อะไรนะท่องเที่ยวที่เนี่ย
เจปาร์ค
เจปา
JPARK นะ โอเคครับ
โอ้ดูดีสีสมอง